พัฒนาสิ่งไหนสำคัญที่สุดสำหรับแม่นายเจี๊ยบเอง อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ สวัสดีค่ะ ก็นั่งอยู่เนาะ แล้วก็คิดว่าสิ่งไหนที่ตัวเองอะพัฒนาแล้วมันตอบโจทย์กับชีวิตบนโลกมนุษย์ได้ดีที่สุด ก็คือการพัฒนาระดับจิต <laughs> คือทุกคนอาจจะแบบว่าบางคนน่ะอาจจะแบบ อาจจะแบบว่างงๆก็ได้เนาะ หรือว่าอาจจะแบบอะไร แต่สำหรับแม่นายเจี๊ยบเองแล้วอะ การพัฒนาระดับจิต สภาวะรู้ของตัวเองค่ะ รู้ว่าตัวเองมีความสุข รู้ว่าตัวเองทุกข์ มันเป็นบาทฐานในการดำเนินชีวิตของแม่นายเจี๊ยบเองเนาะ ก็เอาสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของแม่นายเจี๊ยบนี่แหละ เอามาเป็นส่วนที่เอามาเล่าแล้วเอามาแชร์ ก็ ถ้าเกิดว่าเราไม่พัฒนาระดับจิตหรือสภาวะจิตของเราอะ ให้ ให้เป็นจิตที่เข้มแข็งอะ เราก็จะเป็นมนุษย์ที่ ที่ขาด หนึ่ง ขาดความหยั่งรู้เนาะ หยั่งรู้หมายถึงการควบคุมสภาวะของเราอะ ว่าอันไหนชั่ว ชั่วใน ในพื้นฐานความเป็นมนุษย์ ที่ ที่เราใช้ชีวิตปะปนอยู่กับสัตว์นะคะ มีทั้งสัตว์นรก สัตว์ สัตว์ที่มันเป็นสัตว์ที่ฝึกแล้วนะ มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐโดยการฝึกนะคะทุกคน ก็แม่นายเจี๊ยบกำจำกัดมนุษย์อยู่ที่ยัง ยังอยู่ ยังอยู่ที่เนาะ สัตว์อยู่ เป็นสัตว์ประเสริฐ มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ ตาม ตามศาสดาเราได้กล่าวไว้ เพราะฉะนั้น เรื่องนี้แม่นายเจี๊ยบไม่ได้ยึดถือ หรือว่าอ้างอิงสิ่งใดที่เป็นของตัวเองนะ แต่ก็ยังนับถือศาสดาของเราเป็น เป็นบาทฐานแรกของชีวิตก่อน ก็คือการใช้ชีวิตประจำวันของแม่นายเจี๊ยบ ไม่ว่าแม่นายเจี๊ยบจะพัฒนาตัวเองในด้านไหน แต่ถ้าเกิดไม่พัฒนาสภาวะจิตให้ควบคุม ให้ควบคุมตัวเองนะคะ ไม่ได้ไปควบคุมคนอื่น แยกสิ่งไหนดี สิ่งไหนชั่ว สิ่งไหนควรปฏิบัติ หรือสิ่งไหนที่ควรไม่ปฏิบัติ สิ่งไหนที่ควรส่งออกข้างนอก หรือสิ่งไหนที่ควร สำนึกและสำรวมไว้ในใจอะ เออ อันนี้ อันนี้เป็น เป็นสิ่งที่แม่นายเจี๊ยบคิดว่าเป็นสิ่งที่ควรที่จะตระหนักรู้หรือตระหนักคิด แล้วก็เอามาวิเคราะห์ในการใช้ชีวิตเป็นอันดับแรก ในการพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าเราจะพัฒนาตัวเองไปในระดับไหน วันที่ตัวเองที่จะจากร่างนี้ไปอ่ะ มันสำคัญที่สุดเลย ว่าเราจะจากร่างนี้ไปอ่ะ ด้วย ด้วยจิตที่เป็นอกุศลหรือเป็นกุศล กุศลคือหมายความว่าไปด้วยความยินดี ไปด้วยความไม่ทุกข์ทรมาน แล้วเราก็จะไม่หลงอยู่ แล้วเราก็ไม่หลงภูมิของตัวเองเนาะ คือเพราะฉะนั้นในการที่เราจะจากไปอ่ะ จากการเป็นมนุษย์ไปอ่ะ ภูมิที่ดีคือเราจะไม่ตกเป็นอยู่ในอบายภูมิ ก็เอาสิ่งนี้มาบอกต่อ แล้วก็ส่งต่อ จากใจแม่นายเจี๊ยบค่ะ ขอบคุณค่ะ